สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน Battlefield 5 อีกแล้วนะฮะ วนๆเวียนๆอยู่กับสงคราม ที่ไม่สิ้นสุด ยิงใครเอาด้วยคนดิ ช่วงนี้รู้สึกว่าคนเยอะนะห้องไหนก็เต็มหมดเลย โอ้ย อีไทเกอร์เดี๋ยว มางี้เลยเหรอ กล้าโผล่ไปเลยวะ โอ้ออกมาออกมาโอ้โห ข้างหลัง เฮ้ยผมโดนปืนอะไรอ่ะอ๋อ GW เหรอ ไม่เป็นไร อ้าว โอ้ตรงหน้าต่างแบบนี้ เฮ้ยมีอยู่นั่นน่ะ ยังไม่เข้ามาเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนั่นน่ะโหล อุ้ยโดนด้วยนะ เอาวะ อยู่กันในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยยิงกันแถวเนี้ย ที่ผมรู้สึกว่ามี โอ้ ไอ้ไรวะ sniper นอนตอนนั้นได้ยังไง อ้าวไอ้นั่น bug ตายงั้น อ้าว นอนแตกไปแล้วสินะ โอ้ยเยอะเลยนั่นน่ะ แม่ออกมาหน่อยดิ โอ้โหเยอะว่ะเดี๋ยว มันขึ้นมาก่อน โอ้โหเยอะจริง ขึ้นหน่อยขึ้นบันไดมาหน่อยเพื่อน อย่าไปยิงให้มันรู้สิ กดมันเออ มันรู้แล้วมันรู้แล้วผู้ชม โอ้ เมสโซฟอล โอ้ ทำเลดีนะเนี่ย โอ้ไม่มีกันแล้วเหรอ เดี๋ยว มันมาจาก A นะ มันค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษ แต่ C เดี๋ยว C เหรอ C เหมือนมีนะ มันใช้ flare spot ด้วยนะ โอ้ยต่อหน้าต่อตาเดี๋ยว บนบ้านบนบ้านบนบ้าน บ้านบนบ้าน ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยขึ้นยังไงวะ อ้าวจ๊ะเอ๋ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ฮัลโหล โอ้ย ซัดกันนัวเลยว่ะเอา อะไรเพื่อน คนเดียวกัน แหม ตอนแรกถ้าในมุมนี้จะดีเฮ้ย โอ้โหวิ่ง หัวซุกหัวซุนกันนะ โอ้ยไอ้กัปตันเวกเดี๋ยว เฮ้ยน่าจะมีท่านผู้ชม ทำไมผมโดน flare spot รัวๆเลยวะ แอบก่อน โอ้เยอะเลยอ่ะ ปาไปดิ เยอะเกินไปนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ มันไม่น่าจะเอาควันไปใส่แล้วนะ ผมว่าเพื่อนเราโดนบ้างเหรอวะ เหี้ยโอ้โหเป็นโหดกันจังวะ เห็นนั่นยังไม่ออกไปไหนเหรอ ออกมาดิ ออกมา เออ ไอ้ตรงหลืบนั้นมันอยู่ได้ด้วยเหรอ ฮะ เฮ้ย ไอเราชักไม่มั่นใจแล้ว โอ้โหเหี้ยออกไปไม่ได้โหล โดนกดไว้อยู่ โอ้ยบนเจดีก็มีนั่นน่ะ แตก แตกสิครับโอ้ย แล้วแฟร์มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้ดูมันวิ่งกันนี่ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหมไอ้เนี่ยแหละตัวดีเลยแอบตรงนั้นน่ะ โอ้ยผมจะตายนะผู้ชม เดี๋ยวเขาไปเอายาก่อนดีกว่า โอ้ ข้างบนนะข้างบน ยังเยอะอยู่เลย หลบเอเข้าได้ไหมเนี่ย มันนอนโหล เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวระเบิดไม่ได้เอามาแล้วผู้ชม อยู่ตรงเนี้ย ดักมัน กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนก่อนดีกว่า ไม่ต้องชูบเพื่อน หมอ sniper ขอบคุณครับหมอ ผมจะรีบลุก ตรงนั้นน่ะเยอะนั่นน่ะ โอ้โหมันชุบว่ะไอ้เหี้ยไม่ทัน ปะโถเอ้ย เอาว่าก็เอาตรงซอกเลยกันแล้ววะ เอ้ย ไอ้กัปตันเวก ต้องมีแถวนี้แหละ เฮ้ยไม่มีละไป เสี้ยนหนามแล้วหมดไปแล้ว เยอะเลยน่ะ วิ sniper ว่ะเดี๋ยว ได้ยินเสียง โอ้ยเปิดเฮ้ย โอ้ยโอ้โหข้างหลัง ไม่มีใครดูเลย พาสิ ซีผมเห็นตรงต้นมะม่วงนะ มีหรือเปล่า เห็นมันสปอตอยู่อะ ตายละ เอ๊ะเรานอนโอ้ยเดี๋ยว บนหลังคานั่นเหรอ จะไปไหนพะหนุ่ม เฮ้ยหลังคาตรงนั้นมันบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บ โอ้โหแตกไอ้กัปตันเวก แล้วรถถังเราหรือรถถังมันวะเนี่ยเสียงเนี่ย ของมันแน่ๆเลยแบบโอ้โหยี่ไทเกอร์เอาซะหน่อยเอ้ยอ้าวยี่ ไอ้กัปตัน แล้วก็ซุ่มแถวนี้ก่อน ไปไหนจ้า เฮ้ยแถวนี้มีนะเนี่ย รัวมันเลยนะลูกพี่ นี่ผมเหมือนได้ยินเสียงนะเดี๋ยวก่อน โอ้ย แหละ เอ้ย ไปละผมว่ามันรู้ที่ตำแหน่งซ่อนของเราแล้วท่านผู้ชม แอบตรงนี้ดีกว่า อุ้ยได้หลายตัวแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหเกือบ มันต้องมีวะอีกตัวหนึ่งวะ โยนก่อน กระสุนหมดท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยโดนอยู่เฮ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยว รถถังหรือเปล่าลูกเกาะนี่หว่า เหมือนด้านข้างนี่จะมานะเดี๋ยว ผมว่าเราแห่เข้า เอไม่ได้เลยผู้ชม ที่เยอะมากอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะไปยืนตรงนั้นแล้วนะ อ๋อ มันมาแอบกันตรงนี้โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนแม็กก่อนนะผู้ชม มีอยู่นะมีอยู่นะ ถ้าใครไปปล่อยสโมกวันไหนแม่งเอ้ยเดี๋ยว เข้ายากดีอย่างเงี้ยโหล กล่องพยาบาลกระสุน โหมันเป็นอุลตร้าแมนเลยเหรอ โอ้ย เกือบตาย ไม่มีนะ โอเคฮะ ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไงเหมือน เป็นไงมั่ง ดีๆนะ ตอนนี้เราก็ยึด ได้เกือบหมดแล้วนะเหลือแต่ดีครับผม ดันกันไปไกลมากอ่ะ อีก139แต้มนะเกมก็จะจบลงแล้ว ได้ใจกันใหญ่แล้วนะ ข้างล่างเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็นไอ้บ้องยักษ์เดี๋ยวก่อน อ๋อแตกไปแล้ว ของมันนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันหันกระบอกปืนมาฮัลโหล อุ้ยผมว่าอยู่ไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยวก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่นะ ไม่ไหวว่ะ เหมือนซี จะโดนนะนั่น วิ่งอยู่กลางดอกลาเวนเดอร์ เราต้องไปช่วยเพื่อนของเรา นั่นไงเฮ้ยมายิงมันนะ โอ้ยปล่อยได้ มันเยื้อมาส่องนะ โหล โอ้โห เอ้ยเอ้ย ไอ้นวดโอ้โหไอ้นวด กระโดดชุดคุมปิวเลยนะ ไม่ต้องงงเอ้ยเอ้ย ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงง เราเจอกันอยู่แล้ว โอ้ เรียบร้อยคาบายอ้าวมันก็แตกนี่หว่า มาแล้วเนี่ยข้างหลังหรือเปล่า เห็นข้างหลังอยู่นะเนี่ยฮัลโหล เอ้ย โอ้ยรถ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  โหอีโบะมันมาละ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยโอ้ย เกือบ จี๊ดอะ เอายาก่อนเอายาก่อน ยาก่อน เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วสงสัยอยู่แล้วเชียวได้ยินเสียงวิ่งกึบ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 อะนะ เราไปเอาบีดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะนานเกินไปละ อยู่ดีๆกันนะอยู่ดีๆนะ โอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ โอ้ยกูขอนอนก่อน แล้วก็ลุกหนีก่อน อ๋อ ไอ้ไหว ไปไหนแล้ววะ ไอ้กัปตันเวกไปแล้ว ยิงผ่าดงดอกไม้ฮัลโหล ไหนวะ นั่นไง คนละไข่มันเนี่ยโหเพื่อน ไม่ชนกูให้ตายไปเลยล่ะ โอ้โห นอนกิ้งเกือก กระเสือกกระสนกันอย่างนั้นไปเข้าซี นายจะเป็นกำลังสำคัญในพวกเราเฮ้ยไอ้เวก ไอ้กัปตันเวก โอ้สมรภูมินี้เดือดจริงๆท่านผู้ชม อุ้ยเดือดกัน ไปเข้าซีดีกว่า ซีน่าจะมีคนอยู่ไหมเนี่ย ไอ้นวด เฮ้ยยังโดนอยู่นะแว็บหนึ่งแตกไปแล้วไอ้หนวด มีนะผู้ชม แต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นู่นไง ได้ละ อันแน่อันแน่ เฮ้ยมันเห็นแล้วว่ะ เห็นก็เห็นไปดีเห็นก็เห็นไปดี เห็นก็เห็นไปดีเฮ้ย ฟังเสียงนะท่านผู้ชม ไม่มีละ โอเคครับผม ฆ่าไปทั้งหมด39ตัวนะตาย10ขึ้นนะผมอะ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับยังไงแล้วขอบคุณทุกการแชร์นะครับขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วยังไงแล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย